สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาสวนจ้ะนะ มาสวนวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรหรอกจ้ะ มาดูว่ามันรกขนาดไหนละ จอยมาดูว่า สวนจอยนี่มันรก ขนาดไหนแล้วเพื่อนๆ จอยไม่ได้มาประมาณ สองเดือนกว่าๆมั้งเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละจ้ะ หน้าจอยเป็นตุ่มเนี่ยแพ้ไอ้นี่จ้ะ แพ้หน้ากากจ้ะนะ มันอบมันมันไอ้นี่ความร้อนอะตอนเราหายใจออกอะหายหายใจออกมาทีนี้มันมันร้อนไงเพื่อนๆ ไม่ได้เปิดให้แอร์มันเข้าทีนี้มันเลยเป็นตุ่มจ้ะ นี่จ้ะ กำลังเข้าสวนจ้ะ เข้าไปดูป่าดงดิบของเรา เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามาจ้ะ ว่าสวนจอยเป็นยังไงมั่งนะ จอยก็ไม่ได้มาดูสองเดือนจอยก็ไม่รู้จ้ะวันนี้แหละจะจะรู้ว่า สวนเป็นยังไงที่จอยมองพื้นนี่มันจะลื่นนะเพื่อนๆนะมันแฉะ มัวแต่เดินไม่ไม่ดูพื้นก็ลื่นขาหักอีกเพื่อนๆเอ้ย นะ <laughs> บ่น บ่นให้ฟังมาถึงบ่นบ่นบ่น ป่ะจ้ะ อันนี้ก็จะสร้างตึกหรือเปล่านี่ขนอะไรมานักหนาไม่รู้นะ ขนของมาเยอะมากเพื่อนห้อง ส้วมเก่าๆอ่างนงอ่างน้ำอะไรนี่ประตูประตูนะตรงหน้าต่างแบบผุๆพังๆจะมาสร้างบ้านไงก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อตาจรนี่กลับมาทำละ อันนี้เขาก็เริ่มทำกันแล้วจ้ะเนี่ย มันมีแต่ของจอยนั่นแหละ อันนี้เขาก็มาเอออันนี้เขาขีดหญ้านะเพื่อนๆนะ ขีดหญ้าเสร็จเขาก็ ถากถางงี้จ้ะอย่างเงี้ย สงสัย
เพื่อนจอยทารีน
แคทคือเขาเช่าสองสองแปลงจ้ะ เขาสงสัยจะปลูกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ อันนี้ก็ของของไอ้นี่ของลินดา ของลินดานี่ก็ สะอาดสะอ้านดีจ้ะพ่อบ้านเขาอยู่เนี่ยอยู่ติดกับ ใกล้ๆกันเนี่ยจ้ะ เข้ามาตอนไหนก็ได้ไงเราอยู่ไกล ดูป่าของดิบจอยสิ เป็นไงมั่ง ป่าของดิบจอยอ๋ออันนั้นก็มีคนมาเช่าละ อืมมีคนมาเช่าเพิ่มแล้วจ้ะ ไม่ได้มาสองเดือนมีคนมาเช่าเพิ่มละ ดูดู ตรงกับของจอยด้วย ดูสิ อืม น่ะ โอ้โหมีอ่างน้ำด้วย อันนี้ก็เขาเช่าจ้ะ อันนี้ก็มีคนมาเช่าจ้ะเนี่ย อันนั้นก็ของคนที่อยู่บอสตันสปาจ้ะ มาถึงสวนแล้วจ้ะนะ ผักก็เหี่ยวตายหมดจ้ะไม่ได้มานานไงนะก็มารดน้ำให้เขาหน่อยมะคงมะเขือจ้ะจอยคิดว่ามันตาย ตายไปแล้วนะมันยังแบบยังเขียวอยู่นะเนี่ย อันนี้คือมันออกดงออกดอกมันก็ร่วงจ้ะนะ นี่ จอยก็ได้รดน้ำนิดๆหน่อยๆจ้ะ เข้ามาเข้าประตูเก๊ไม่ได้เพื่อนเอ้ยคือไม่ได้ไข กุญแจมานานอะทีเนี้ย แม่กุญแจอะ ขี้สนิมมันขึ้นมันเลยไขไม่ได้ไอเนี้ยน้ำมันขังนะเพื่อนๆนะ น้ำมันขัง ฝนตกเยอะ กุ้ยช่ายจ้ะ ดอกกำลังร่วง ไม่มีผักอะไรหรอกจ้ะช่วงนี้อย่างที่จอยบอกนั่นแหละ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจ้ะรากเน่าหมดเนาะ ดูสิต้นกุ้ยต้นขึ้นช่ายจอยเพื่อนๆเห็นไหมเบ้อเร่อเลยเนี่ยกุ้ย ขึ้นช่ายไทยจ้ะ ตะคงตะข่ายก็ยังไม่ได้รื้อเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยรื้อ มันก็จะเตียนๆอย่างนี้แหละจ้ะช่วงหน้าหน้าหนาวนะ ถ้าหน้าร้อนก็จะป่าดงดิบจ้ะ ไม่มีอะไรที่แบบ ให้ดูมากมายหรอกจ้ะนี่ ก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ ฟักทองฟักทองอันนี้มันไม่อร่อยไงจอยเลยปล่อยให้ พวกตัวสลุกมันกินจ้ะนะ มันไม่อร่อยเพื่อนๆเลยปล่อยมันอย่างนี้ ให้พวกสัตว์มาแทะกิน นี่จ้ะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวจ้ะ มันเลื้อยไปทั่วมันลามไปทั่วเลยนะเพื่อนๆสตรอเบอรี่เนี่ย ไอ้ที่ว่ากิ่งไอ้เนี่ย แก่นตะวันจ้ะ รกอยู่จ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะวันนี้ นี่ จอยต้องจัดการกับแม่กุญแจ สักหน่อย ในนี้ก็หอมจ้ะ ต้นกล้วยโอ้โหใบเฉามาเลย <laughs> ต้นกล้วยแล้วก็กินจุ้ยฉ่ายจ้ะนะ เนี่ย กล้วยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้จ้ะจอยซื้อที่อังกฤษนี่แหละจ้ะนะ มันหนาวกลางคืนเห็นไหมใบโสนเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาตัดเขาออกจ้ะอย่างนี้ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน ตัดใบออก เนาะ อันนี้ก็จิ้นจุ้ยฉ่ายจ้ะเนี่ย มันแทงหน่อมาเยอะมากเลยเพื่อนๆจอยไม่สามารถที่จะปลูกลงดินได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไอ้นี่จ้ะมันลาม จอยก็เลยปลูกแบบนี้จ้ะ ปลูกเอาที่เราแบบถนัดเนาะ ปลูกที่จอยถนัดนี่แหละจ้ะสไตล์ของจอยการปลูกผักจ้ะไม่ต้องไปดูใครจ้ะนะ ปลูกในสไตล์ของเราเองไม่ต้องไปดูใครจ้ะนอกจากอันไหนมันแบบว่าเราปลูก ไม่ได้เรื่องจริงๆอะจ้ะนะค่อยไปหาดูสูตรคนอื่นเราก็ต้องลองผิดลองถูกจ้ะ แต่ละประเทศอากาศไม่เหมือนกันจ้ะนะ อุณหภูมิความร้อนความหนาวไม่เหมือนกันจ้ะบางคนก็หนาวหนาวบางคนก็เย็นเย็นบางคนก็พอดีอะไรอย่างเงี้ยดินก็ไม่เหมือนกันด้วยจ้ะนะแต่ละประเทศ ดูได้แต่จะมาทำมันคงไม่เหมือนกันหรอกจ้ะนะ เราก็เรียนรู้เอาของเรานี่แหละเราอยู่ประเทศนี้เราก็เรียนรู้กับสภาพอากาศดินฟ้าอากาศของที่นี่จ้ะ ไปก้มออก เนี่ยจ้ะอันนั้นก็ ราสเบอร์รี่จ้ะนะ ราสเบอร์รี่พวกไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ถ้าจอยมาทำเนี่ยมันก็เสร็จอยู่เพื่อนๆน่ะถากถางอะแต่ว่ามันขี้โคลนไง นะ ผักสลัดก็เยอะอยู่จ้ะน่ะ ร่วงๆก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันนะเพื่อนๆนะ แต่จอยไม่ทำไงปีหน้าจอยไม่จอยไม่มาปลูกอะไรแบบ เยอะแยะไงเพื่อนๆจอยอยากจะพักดินน่ะ นะก็ถ้าจะจะเก็บกินก็ เก็บกินตามที่มันร่วงแล้วเม็ดเม็ดมันร่วงแล้วก็มันงอกขึ้นมาเองอ่ะเพื่อนๆนะแล้วก็อาจจะปลูกอยู่ในกรีนเฮาส์ แล้วก็ในบ้านอุโมงค์ ประมาณเนี้ยจ้ะ ฟักทองอะไรคงไม่ปลูกจ้ะมะเขือทงมะเขือเทศก็ไม่ปลูกจ้ะปีนี้นะ ก็จะกินอันไหนที่มันแบบเหลือๆหลงเหลือที่แบบในในนี้แหละจ้ะ พักดินหน่อยเพราะดินรู้สึกแล้วมันมัน มันไอ้นี่จ้ะมันไม่มีสารอาหาร จอยจะมาซื้อดินผสมบ่อยๆไม่ได้หรอกเพื่อนๆจอยซื้อลงทุนซื้อดินผสมทุกปีจ้ะ แล้วดินที่เนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆจ้ะมันแพงนะ มันแพง ถุงนึงก็หกเจ็ดปอนด์จ้ะ ขี้วัวขี้ม้ามันก็มีฟรีจ้ะแต่มันเค็มนะใส่เยอะก็เค็มผักก็ไม่งามจ้ะเหลืองตายจ้ะนะกระแด้งแกนจ้ะ นะ <laughs> เนาะรายงานเขาหมดเลย ต้องต้องบอกอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนอ่ะโทษทีแล้วติดอ่ะอีกอ่ะเพื่อนเพื่อนบางคนถามไงเราก็ต้องตอบไป เนาะคนเขาถามเราก็ต้องตอบ ว่าไม่ซื้ออย่างอื่นมาผสมเหรออะไรเงี้ยมัน ซื้อจ้าซื้อไม่ใช่ไม่ซื้อซื้อ ลงทุนเยอะจ้ะทำสวนที่อังกฤษอ่ะนะ เห็นดินดำๆอย่างนี้มันไม่ใช่ดินแบบดินร่วนนะเพื่อนๆมันดินเหนียว ดินดินดินดำเหนียวปนทรายนิดหน่อยอ่ะจ้ะเพื่อนๆนะ อ่ะจ้ะ ก็เห็นกันแล้วเนาะ ว่าเป็นยังไงยืนบ่นในสวนนะไม่ได้ยืนบ่นนะเพื่อนๆนะอธิบาย นี่จ้ะนกก็เยอะเยอะเพื่อนๆจะหอมก็ หัวหอมนี่จอยก็ไม่ได้เอากลับไปนะเพื่อนๆนะ หัวหอมเนี่ยจอยไม่ได้เอากลับไปอ่านจ้ะปล่อยอย่างนี้เราจะเดี๋ยวปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะนะ ต้นกล้วยอันนี้ก็สตรอเบอรี่พันธุ์ขาวจะห้อยอย่างเงี้ย ใบตองก็ไม่ได้ไปทำไมหรอกจ้ะนะช่วงนี้ไม่ได้ห่อขนมห่อขนมจ้ะ ก็เลยประมาณนี้แหละ ไอ้โทโน่ในบ้านอุโมงค์พลาสติกที่จอยซื้อมาสามปีแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ สามปีละ ฝนตกน้ำเต็มถังเลยเพื่อนๆเอ้ย ฝนตกน้ำก็เต็มถังจ้ะเนี่ย น้ำเต็มทงเต็มถัง สวนติดกันเขาก็ไม่ได้ทำไมจ้ะเพื่อนๆนะ เขาไม่ได้ทำไมหรอกจ้ะเหมือนจอยนั่นแหละแต่มีแต่เจ้านู้นอ่ะเพื่อนจอยอ่ะทำอยู่เนี่ยสงสัยจะมาทุกวันดูแล้วอ่ะ นั่นแหละทำอยู่ เขาจะมีสองแปลงจ้ะนี่แล้วก็แปลงเนี่ยจ้ะเนี่ย เนี่ยแปลงเนี่ยข้างๆจอย ฝนก็มืดมาจ้ะ เออมันก็ไม่ค่อยรกเหมือนอะไรเท่าไหร่มันจะรกช่วง ไอ้หน้านี้จ้ะเพื่อนๆหน้า หน้าร้อนจ้ะนะ มะเขือเทศก็กลับบ้านเก่าหมดแล้วจ้ะ ตายหมด นี่จ้ะ ผักอันนี้ต้น ไอ้นี่จ้ะ เขาเรียกอะไรผักสลัดแก้วจ้ะ สลัดแก้วสลัดหอมจ้ะ เดี๋ยวเม็ดเขาร่วง ปีหน้าก็ได้กินอีกจ้ะ คะน้านี่ทนหนาวดีมากกับเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมคะน้าเนี่ย ทนหนาว ใบบกอินเดียจ้ะเนอะ ผักแพรว กลุ่มนั้นน่ะอยู่น่ะ ผักแพรว แล้วก็ใบบัวบก อันนี้ก็ สะระแหน่ไทยเอสะระแหน่ที่นี่แหละจ้ะไม่ใช่ของไทยหรอก ดอกอันเนี้ย แก้ปวดหัวจ้ะแต่เหม็นยังก็ขี้หนูจ้ะ เนี่ยจอยไม่ได้มานานเพื่อนๆเอ้ย จอยบอกให้ เปิดไม่ได้ สนิมสนิมก็เปิดไม่ได้จ้ะจอยต้องไขไอเนี่ยนี่นี่นี่ จอยต้องไข เปิด นี่จ้ะก็ได้รดน้ำเรียบร้อยแล้วพอดีจอยเลยไอ้นี่เลยจ้ะเพื่อนๆเลยแบบกู้ตะข่ายไปเลยจ้ะนะกู้ตะข่ายเก็บไม้จ้ะนะจอยอะ ตะข่ายก็เก็บเอาไว้ละอันนี้จ้ะ ก็จะเตียนๆอย่างนี้แหละจ้ะ ตรงนี้ก็ ตัดหญ้าออกนิดหน่อยจ้ะ นี่ตัดพวกที่ว่า อันไหนมันตายๆจ้ะเพื่อนๆนะ น้ำมันขังมากมันเป็นขี้โคลนจ้ะจอยก็เลอะเทอะไปหมดจะเข้าห้างเนี่ย เขาจะมองจอยตลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จ้ะขึ้นช่าย ฝนก็เริ่มตกจ้ะ จอยก็เลยตัด ใบตองทิ้งด้วยจ้ะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเหี่ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นราจากข้างในกรีนเฮาส์อะ บ้านโทรโน่อะ นกบิน อากาศก็จะมืดครึ้มอย่างนี้จ้ะเนี่ย ทำความสะอาดนิดหน่อย ในนี้ก็ อัดแล้วจ้ะนี่ ก็เหลือประมาณนี้จ้ะ จอยก็นุ่น เปลี่ยนเสื้อจ้ะอันนี้เสื้อตัวนี้จะเดี๋ยวเอาไปซัก เสื้อทำสวนกางเกงจอยเพื่อนๆเอ้ยนี่จะเข้าห้างแบบนี้เพื่อนๆเอ้ย ไปกลับบ้านกันจ้ะทีนี้ กุญแจก็ไขออกได้แล้วจ้ะ นะจอยไขกุญแจตัวเองออกได้ละ ใช้ค้อนทั้งทุบทั้งอะไรทีนี้พอดิบทุบไปทุบมาเออขี้สนิมมันหลุดหรือยังไงก็ไม่รู้ มันก็เลยแบบว่าไขได้แล้วจ้ะ ผักสลัด มันทนหนาวนะเพื่อนๆนะ ถ้าเม็ดมันร่วง พอหน้า summer อะสปริงอะมันจะมันจะไอ้นี่เร็วมากเลย มันจะกลับฟื้นคืนชีพอย่างเร็วเลยจ้ะ แล้วเม็ดร่วงๆก็เหมือนกัน ไม้จอยก็ไปกองกองไว้ตรงนั้นจ้ะ โอเคจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ